สวัสดีครับ จากคนนอนเปลครับ ในยุคนี้ ยุคบริหารประเทศนี้ ยุคโควิด ไม่ได้เดินทางไปไหนนะฮะ นี่ครับ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่น่าดูนะ ไม่ได้ทำอะไรจอดบ้านเฉยๆผม จะดัดแปลงนะฮะ เป็นที่ปลูกผักเลยฮะ มาคอยติดตามดูครับว่าทำอะไร ครับ มาดูกันครับว่าทำอะไรกัน เดินทางใหม่ไปไหนก็ไม่ได้เนี่ยน้ำมันราคาก็แพงนะ นิดหนึ่ง เกือบ50ไม่ไหวครับ เอ้ยมาดูกันนะครับ ลดรุ่นหน่อยลดรุ่นหน่อย แพงนะเนี่ย ผลเดินทางครับ ซื้อมา 7,000 ดินผสมฮะ ดินผสมที่ซื้อมานะครับ ใส่ไปเลย ใส่ในกระเป๋าราคาแพง ประชด ประชดครับ ไม่ได้ไปไหน สองถุง 3ถุง 4ถุง อันนี้ก็น่าจะประมาณ4ถุงนะ เพราะมันข้างหนึ่งมันกว้างข้างหนึ่งมันแคบ ต้องไปซื้อเพิ่ม นะครับ น่าจะเอาไม่อยู่นะน่าจะไม่พอ ต้องไปซื้อเพิ่ม ถ้าขยันนะก็ทำเองได้นะครับ หรือว่าไปหาดิน ผสม กากมะพร้าวเนี่ยใยมะพร้าว ดิน หนึ่งส่วน กากมะพร้าวหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วน ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยคอกหนึ่งส่วน นะครับ ใบก้ามปูใบอะไรก็เศษไม้นะแล้วก็ มารวมกันแล้วก็มาหมักไว้ในถุงพลาสติกหรือว่าเป็นกองให้มันเปื่อยชุ่ยก่อน ใส่พอดอ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใส่ อะไรอีกใส่ไปเถอะ <laughs> หมักไว้สักพักหนึ่งฮะให้เป็นสีดำรุ่ยอย่างเงี้ย ก็มาทำให้มันย่อยสลายก่อน ไม่งั้นเวลาปลูกผักแล้วมันจะมีปัญหานะ แต่นี่โอเคผมก็ลัดขั้นตอนไปซื้อมาเลยดีกว่านะครับ ซื้อมาเพราะขี้เกียจไปหาขี้เกียจทำ ซื้อของเขามาดีกว่า ส่วนนี้ ผมจะปลูก ผักบุ้งจีนนะ ผักบุ้ง นะครับ ปลูกไว้ทานเองนะครับ ปลูกไว้ทานเอง ครับ นี่ครับใครมีกระเป๋าเดินทางอย่างนี้ครับที่ไม่ได้ใช้เนี่ย ผมไม่ได้ใช้เพราะผมเมื่อก่อนผมเดินทางบ่อยนะไป ขึ้นเหนือล่องใต้ บ่อยมาก รอบหลังๆเนี่ยไม่ได้ไปไหนนะ ก็ถือโอกาส เป็นกระถางราคาแพง นะครับ ปลูก ผักบุ้งเอาเส้นเลย ครับ นี่ครับคือเป็น เมล็ดผักบุ้งอะ ไม่อร่อย ไม่เห็นหน้า นี่ครับ นี่คือ เป็น เมล็ดผักบุ้งจีนนะครับ โดยหลักการเวลาจะปลูกนะครับโดยหลักการจริงๆอ่ะ อันนี้ต้องไปแช่น้ำอุ่นก่อนแล้วก็ ในน้ำอุ่นแล้วก็มาตั้งในผ้าให้มันงอกก่อนแล้วก็มาใส่เรียงไว้ แต่ผม ถือวิสาสะนะ <laughs> คือลัดขั้นตอนเลยนะครับ ผมจะปลูกเลยครับ แต่วิธีการปลูกก็ เอาปลูกแบบง่ายๆนะครับ <coughs> ไม่ต้องมีอะไรมาก <coughs> แค่มี กระเป๋าเดินทางที่ทิ้งแล้วหรือว่า เนี่ยผมยังมีกล่องอีกตัวหนึ่งนะ เนี่ย เครื่องมืออุปกรณ์ช่างนะ เนี่ย ก็จะปลูกไว้เหมือนกันนะ พักหนึ่งก่อน เนี่ยขั้นตอนการปลูกครับ มาดูได้เลยครับว่ามันง่ายยากยังไงนะมาดู พอใส่ดินที่ซื้อมานะ ดินเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่เขาผสมแล้วก็เขาหมักเรียบร้อยนะครับ วิธีการใส่ วิธีการปลูก เจาะหลุมอย่างเงี้ยฮะ มาดูครับ นี่ครับ ใช้นิ้วชี้เนี่ยไม่ต้องใช้ไม้แล้วนี่เจาะอย่างเงี้ยฮะเจาะเป็นหลุมอย่างเงี้ย เนี่ยหลุมระยะห่างประมาณนี้ครับเราคำนวณไว้ นะครับคำนวณไว้ ครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ความห่างประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ ง่ายๆ ส่วน เนี่ยไม่ได้ผักบุ้งอย่างเงี้ยฮะ เขาหยอดไว้หลุมหนึ่งประมาณสัก 4-5 เม็ดนะ หยอดเลยนะครับ ไม่ได้แช่ไม่ได้นะคือหยอดตามธรรมชาติเลยนะ 4-5 เม็ดพุ่มหนึ่งนะ ผมจะทำเป็นพุ่มนะ 4-5 เม็ด 4-5 เม็ดนะครับให้หยอดละ บิสมิลลาห์ พอหยอดเสร็จปุ๊บเนี่ย ทั้งหมดเนี้ย ลบ <laughs> แค่อะไรคือเกลี่ยครับเกลี่ยให้ลงหลุมแหละเบาๆนะครับ เบาๆเลยครับเบาๆนะครับให้ มันกบตามธรรมชาตินะครับ เนี่ย แค่นี้ครับขั้นตอนนี้เสร็จแล้วนะฮะ แต่ว่าอีก สักพักนึงมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ดูกัน หลังจากนี้ก็ รดน้ำ ยังมีอีกข้างหนึ่งนะที่ดินไม่พอนะดินไม่พอผมเดี๋ยวต้องไปหาซื้อดินเพิ่มนะประมาณอีกสัก4ถุงนะก็มาใส่ข้างนี้เดี๋ยวผมก็จะปลูก เนี่ยผักบุ้งต่อนะ ผักบุ้งแล้วก็อีกกระถางหนึ่งอ่ะ ผมก็จะปลูกเป็นพริก นะครับ สุดพริกอย่างเงี้ยนะพริกซอง นะครับง่ายๆครับ ขั้นตอนนี้เบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกหลายๆวันนะครับมาดูหรือจะทำคลิป อีกครั้งหนึ่ง นะครับจะทำคลิปตอนที่มันโต แล้วก็ งอกแล้วก็โต ถอนนะ มาดูกันว่าเป็นยังไงต่อนะครับ ตอนนี้ จากคนนอนเปลครับ ทำอะไรที่มันง่ายๆนะฮะ ไว้กินที่บ้าน ครับสวัสดีขอบคุณมากครับ